เอ้ย คาบอีหยังล่ะ อุ้ย กินอะไรอ่ะ ไปเลย ไปใครไปมัน เห็นบ่จ้ะพี่น้อง อะไร เอ้ย อย่ามาอันใส่กันไหน ไปแล้ว อุ้ย ตัวเบ้อเริ่มเลย เอ้ย ขนคิงลุก อุ้ย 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 ของแท้เด้อพี่น้อง อุ้ย เดี๋ยวบ่กล้าเข้าใกล้แล้ว ขนคิงลุกเลยบัดนี้ ห่างกันบ่กี่อันก้าวเองพี่น้องจ้า เอาไงเราอะ เธอจะทำยังไง ฉันจะไปยังไง ฉันกลัว อุ้ย ตัวคาบกินอีหยัง ที่แรกว่ามันงูเหลือมแหพี่น้อง บ่แม่น กะเทิงย้าน เทิงอยากถ่ายให้เบิ่งเด้พี่น้อง แต่ก็บ่กล้าเข้าใกล้ปานใด โอ้ย อยู่ซื่อๆ อยู่ แต่ว่าตัวลาวผอมๆ พี่น้อง แต่ว่าหังตัวใหญ่อยู่เลย เอ้า ไปใครไปมันเด้อ ฉันจะไปก่อนนะ เธอจะกินอะไรเธอก็กินเด้อ เอ้ย อยู่ใครอยู่มัน โอเค